สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับก้อนในช่อง Yes I Korn หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมและวันนี้ในที่สุดก็มีตัวละครใหม่เข้ามาในเซิร์ฟ Southeast Asia ของเราแล้วนะครับผม นั่นก็คือจักรพรรดิเด็ก และวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวละครตัวนี้กันนะครับผม เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยของเรา และเป็นตัวละครตัวแรกที่เป็นตัวละคร SSR บวกนะครับผม โอเค เราจะมาสุ่มหาตัวละครตัวนี้กัน แต่ไม่ได้มาสุ่มในใน ไอ ดี หลักของผมนะครับผม แต่ผมจะไปสุ่มใน ไอ ดี รองในเซิร์ฟ สิบสอง นั่นเอง นั่นก็คือเซิร์ฟบัคของเซิร์ฟไทยของเรานั่นเอง โอเค เรามาดูกันเลย โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่มหาตัวละครตัวนี้ เรามาดูสกิลของมันเลยนะครับผม ตัวละครตัวนี้ก็จะมีสกิลถึง สี่ สกิลกันเลยนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันเลยว่าสกิลแรกจะเป็นอะไร สกิลแรกก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง สอง ครั้งต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับผม โดยจะสร้าง damage จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี และสกิลที่สองก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งต่อศัตรูทั้งทีม สร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผม และสกิลที่สามก็จะเป็นสกิล passive เมื่อเปิดฉากก็จะเพิ่มอัตรา critical แก่ตนเองและสหายในแถวเดียวกันอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และจะมีเอฟเฟกต์ที่สามารถกันสถานะเผาไหม้สนามพลังรับ damage และ damage ภายในอีกนะครับผม อย่างถาวร ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็จะดีมากเลยนะครับผม และสกิลสุดท้ายก็จะเป็นปลุกตื่น passive นะครับผม เมื่อเริ่มต่อสู้จะอัญเชิญอัศวินสุนัขหนึ่งตัวหรือหมาอิลูเมนนั่นเอง ช่วยตนต่อสู้ต่อเนื่องอีกสามรอบ และการโจมตีของหมาอิลูเมนนั้นก็จะคิดจากพลังโจมตีของจักรพรรดิเด็กนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ฝ่ายเรานั้นเคลื่อนไหวแล้ว หมาอิลูเมนนี้ก็จะไล่โจมตีศัตรูที่มีค่า เอช พี ต่ำที่สุดนะครับผม และสามารถฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับฝ่ายตนเองที่มีค่า เอช พี ต่ำที่สุดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าดีเลยนะครับผม เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กตัวนี้ โอเค เราจะมาสุ่มหาตัวละครตัวมันกันเลยนะครับผม ไปดูกัน โอเคนะครับผม และนี่ก็จะเป็นตัวอัญเชิญแบบใหม่นะครับผม ที่มีตัวละครอย่าง SSR บวกเข้ามา ก็จะต้องมีหินปลุกตื่นและหินฮีโร่นะครับผม หินพัฒนาฮีโร่ โอเค เราจะมาดูกันว่าเราต้องใช้หินพัฒนาฮีโร่กี่ชิ้นนะครับผม ก็จะต้องใช้ สี่ ชิ้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ และต้องใช้หินปลุกตื่นอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับผม เราสามารถอัพจักรพรรดิเด็กให้เป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกได้ โอเค ตอนนี้ผมก็เตรียมตั๋วไว้แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสาม ใบ และเราก็จะมาสุ่มหาตัวละครตัวนี้กันเลย เรามาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผม เรามาสุ่มกันเลยนะครับผม สิบ ครั้งแรก จะออกมาเลยหรือเปล่า โอเคนะครับผม กดไปเลยนะครับผม ไซตามะปล่อยอุกกาบาตไป และก็เป็นสีม่วงนะครับผมที่ออกมาหนึ่งเศษ โอเค นี่ก็จะเป็นคำพูดของหน้ากากวานะครับผม โอเคนะครับผม หลังจากที่เราสุ่มไปแล้ว สิบ ครั้ง มันก็จะ drop เศษ จักรพรรดิเด็กให้เราด้วยนะครับผม รอบนี้ได้ สาม เศษ โอเค กดต่อเลยนะครับผม สิบ ครั้ง เดี๋ยวผมก็จะกดข้ามไปเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว ได้หรือเปล่า ยังไม่ออกมานะครับผม และได้เศษจักรพรรดิเด็ก สี่ เศษนะครับผม กดใน สามสิบ ครั้งแล้วนะครับผม จะออกมาหรือเปล่า เจ้าหินพัฒนาเนี่ยจะออกมาไหม มีคนอัญเชิญได้จักรพรรดิเด็กนะครับผม มีโหลดแบบนี้รอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับผม ในรอบ สี่สิบ ใบ กดไปในรอบนี้นะครับผม กดข้ามไปเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว และจะออกมาหรือเปล่า ยังไม่ออกมานะครับผม และเราก็จะกดไปอีก สิบ ครั้ง และก็กดข้ามไปเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผม เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เฮ้อเฮ้อ ข้าจะฆ่าแกซะ เป็นตัวละครราชาทะเลลึกนะฮะ โอเค ได้ กดต่อไปเลยนะครับผม ในรอบที่ หกสิบ แล้วนะครับผม เราจะได้หรือเปล่าหินปลุกตื่นเนี่ย กดไปแล้วนะครับผม ค้างด้วยนะครับผม เน็ตผมนี่แหละ น่าจะเป็นที่เน็ต ได้อีก สาม เศษนะครับผม ก็ดีนะครับผมที่มัน drop เศษตัวละคร เอส เอส อาร์ บวก กดข้ามไปเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็ว ได้มันแล้วนะครับผม หินพัฒนาฮีโร่ ได้มาแล้ว หนึ่ง เศษ เราต้องการอีกประมาณ สี่ เศษนะ สาม เศษนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ไปปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กให้เป็น เอส เอส อาร์ บวกนะฮะ กดข้ามต่อเลยนะครับผม จะได้หรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับผม กดต่อไปเลย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีรอเลยนะครับผม กดข้ามไปเลยนะฮะ โอเค และในรอบนี้ก็ไม่ออกมา โอเค กดต่อ ในรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้ามไปเลยนะฮะ บอลทอง ก็ยังไม่ออกมา และรอบนี้ได้เศษอีกสี่เศษ กดอีกสิบครั้ง กดต่อไปเลยนะฮะ ใครที่คิดว่าอยากจะสุ่มตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวก ผมก็แนะนำว่าควรที่จะมี ตัวดำเตรียมไว้เลยนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ เพื่อ การการันตีว่าเราสามารถปลุกตื่นตัวละครตัวนี้ได้นะครับผม เพราะว่าหินพัฒนาฮีโร่และหินพัฒนา ตัวละครนั้น มันจะมี เรทให้นะครับผม หรือว่ามันจะมีการันตีให้เราด้วย โอเค ตัวละคร เอส เอส อาร์ จักรพรรดิเด็กนะครับผม เรามีแล้วตัวนี้เรามีแล้ว โอเค กดไป ซึ่งใครที่ยังไม่มีจักรพรรดิเด็กระดับ เอส เอส อาร์ เราก็สามารถได้มาแล้วครับผม หินพัฒนาฮีโร่ โอเค ตอนนี้เราก็ได้อัญเชิญไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ไปนะครับผม ก็รับไปแล้ว เศษ พัฒนาฮีโร่สองเศษนะครับผม เราขาดอีก สองเศษและอีกหนึ่งเศษกับเศษพัฒนาฮีโร่ เอ่อ เศษพัฒนาตัวละครนะครับผม ปลุกตื่นนั่นแหละ ไป ยังไม่ได้นะครับผม ห้าสิบ และหกสิบ ในรอบที่หกสิบแล้วนะครับผม กดไปเลย ยังไม่ออกมานะครับผม และ เจ็ดสิบ นะครับผม ในรอบนี้จะมาหรือเปล่า เรามาชมกันเลย ยังไม่ออกมานะครับผม เศษ ปลุกตื่นนะครับผม และ สิบ ครั้งสุดท้ายนะครับผม เราก็จะให้ไซตามะ อัลติไปเลยนะครับผม เปี้ยงกดไป และตัวที่ออกมา ก็เป็นระดับ เอส อาร์ นะฮะ ในที่สุดผมก็เกลืออย่างเคยนะครับผม ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับผมในเกมนี้ ผมก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ได้มาอัดนอกนอกบ้านนะครับผม โอเค เรามาดูว่า เราสามารถอัพได้หรือยัง โอเค เรามากดรับอันนี้ก่อนเลยครับผม รางวัล นี่นะครับผมและเราก็สามารถรับเศษ หินหินพัฒนาฮีโร่นะครับผมอีกสองเศษสองหินนะครับผม และที่เราต้องการที่สุดนั่นก็คือนี่นะครับผม หินปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กนะฮะผม โอเคและเราก็จะไปปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมโอเคมาดูกัน let's go โอเคและตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับจักรพรรดิเด็กและเราก็จะไปพัฒนาตัวละครตัวนี้กัน โอเคและเราก็ต้องใช้ หินพัฒนาฮีโร่นะครับผมสี่เศษกับหินปลุกตื่นจักรพรรดิเด็กอีกหนึ่งเศษนะครับผมโอเคปลุกตื่นไปเลยหนึ่งเศษ และ เศษที่สองก็มาแล้วเศษที่สามก็กดไปเลยนะฮะ และเศษสุดท้ายก็คือเศษที่สี่และสุดท้ายท้ายสุดต้องปลุก ก็จะต้องปลุกตื่นนะฮะผมโอเคกดมาแล้ว โอ้โหอย่างเท่นะครับผม นี่นะครับผมจักรพรรดิเด็ก กับหมาอิลูแมนของมันนะครับผมได้มาแล้วโอเคนะครับผมและตอนนี้เราก็ได้ตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็ก ไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับผมและนี่ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ของเราที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวก ก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับผม อ่าตรงนี้มันคืออะไร อ๋อมันสามารถ อัพเวลได้อีกนะครับผม แต่เราต้องใช้หินพัฒนาจักรพรรดิเด็ก สองเศษ และอีกสี่เศษนั่นก็คือหินพัฒนา ฮีโร่อีกสี่เศษนะครับผม ผมคิดว่าเอาระดับนี้ก็พอนะครับผมสำหรับสายฟรีหรือว่าสายงบน้อย ก็สามารถสุ่มตัวละครตัวมันได้ก็ ดีแล้วนะครับผม ตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกก็จะมี ดีกว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ ปกตินะครับผมโอเคเราจะมาอัพกันนะครับผม โอเคนะครับผม และตอนนี้จักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ บวกของผมก็จะมีพลังอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนนะครับผม ตอนนี้ก็ปั้นได้สุดประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ สิบสอง ของผม โอเคนะครับผมและในคลิปนี้การสุ่มการหาจักรพรรดิเด็กระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็จะมีประมาณนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย